สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ในเดล Channel นี่ มีข้อสงสัยติติง วันนี้ขอ Q&A หน่อย ข้อหนึ่งนะคะ อันนี้คุณครูเอามาจากคุณแม่ ใครอยากมีสันดานดี ข้อหนึ่ง ขีดเส้นเลยค่ะ ตีหน้ากระดาษ เอาหน้ากระดาษพับมาเป็นอย่างนี้ อย่างเช่นกระดาษเป็นกระดาษสุ่มเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ พับครึ่ง พับครึ่งให้เป็นแบบนี้ พับครึ่งให้เป็นแบบนี้ แล้วเปิดมาแบบนี้ ให้มันเปิดได้ และเขียนข้อดี เขียนชื่อตัวเองก่อน อย่างเช่น คุณนายชื่อชลวิศาพร้อมสุข คุณนายก็เขียนว่าคุณนายชลวิศาพร้อมสุข และตรงนี้เขียนว่าข้อเสีย ตรงนี้เขียนว่าข้อดี เด็กๆชื่อ พิชรุต เด็กชายพิชรุตเกษมภักดีพงศ์ตรงนี้เขียนข้อดี และตรงนี้เขียนข้อเสีย อ่ะ อย่างเช่นคุณหมอพิชรุตเนี่ย ชอบสะสมลูกอม ตรงนี้ก็เขียนอีกข้างหนึ่ง คุณหมอฟังไหมนะ เวลาเราคบกันอ่ะ มันต้องมีข้อดีกับข้อเสีย อย่างเช่นหมอมาสาย หมอเขียนเลย กระผมเขียนว่า มาสาย หมอเขียนข้อเสียก่อน เพราะว่าข้อเสียมันเยอะกว่าข้อดี หมอเขียนตัวเองก่อน หมอพล็อตเลย ข้อเสียของกับผมคือ ข้อที่หนึ่ง มาสายใน OPD จิตเวชและยาเสพติด ข้อสอง ลอกการบ้านเพื่อน หมอก็เขียนอันนี้ได้ข้อเสียละ ข้อสาม หลับในวิชาหมอพลังสรรอันนี้น่าสนใจ หมอเขียนไปเรื่อย อ่ะ ข้อดีหมอก็เขียน มีน้ำใจ ต่อเพื่อน ขยัน ใจกว้าง ใจเย็น อดทน อย่าท้อ ต้องชนะ แล้วหมอก็เขียนไปเรื่อยๆ และถ้า 4 ปีหมอเรียน4 ปีครึ่งใช่ป่ะหมอเรียน มหาวิทยาลัย4 ปีครึ่งใช่ป่ะได้รับปริญญาอีกปีประมาณ67มันก็จะได้เป็น Thailand 6 Thailand 667 Thailand 6770เนี่ยแหละ หมอก็บอกไปเลย หล่อ smart ผู้หญิงมี10 คน อดทน มีน้ำใจ กินของหวาน หัวเราะคนเดียวแบบคุณไนท์ อิ่มไวหิวเร็วอ่ะทีนี้หมอก็เลยน้ำแกงผักกาดดองละ แล้วเด็กๆลองคิดดิ อย่างเช่นคุณไนท์ก็ได้ คุณไนท์ก็เขียน ชลวิศาพร้อมสุขข้อดีติดไว้ก่อน ปิดไว้เรายังไม่เขียน เรามาเขียนข้อเสียก่อน วีนเก่งเวียนเก่ง อันนี้ข้อเสีย ข้อ3รักเพื่อนมากกว่าแม่อ่ะข้อเสีย อันนี้แล้วเปิดมาสักประมาณฝึกงานเปิดมาดูอีกที เฮ้ยทำไมมันเยอะจัง พอมีความเยอะ เราเข้าสังคมไม่ได้ ต้องไป เข้าโรงพยาบาลให้หมอรักษา เราก็ถามหมอ คุณหมอคะอย่างเช่นหมอพลังสรรเขาเป็นอาจารย์แพทย์คุณหมอ พลังสรรคะ เนี่ยเยอะแยะเลย หนูเขียนเสร็จแล้วช่วยตรวจให้หนูหน่อย อ่ะวันนั้นไปกับคุณครูไปกับคุณแม่คุณหมออเนกวิทย์เขาบอกว่าอ่ะสมมติเป็นคุณหมอพลังสรรคุณหมอพลังสรรว่า ไนท์ ให้6นะ เราก็กลับมาคิด มันเป็นเล่มรายงานที่เราเขียนพล็อตไว้ในกระดาษ6 เต็ม10 6เต็ม10นี่ยากนะพอใช้ ถ้าเป็นไลน์แมน6เต็ม10เนี่ย3ดวงเอง ดาว3ดวง โอ้โหลูกค้าใจป้ำนู่นนั่นนี่ คุณไนท์เพิ่งซื้อข้าวเหนียวหมูมายังไม่ได้กิน มัน แต่อยากให้5ดาว กดดาว5ดวงเลย มันมีคอมเมนต์ ตอนคุณไนท์เรียนหนังสือปริญญาตรี เขาให้เขียนคอมเมนต์บนรถทัวร์ตอนนั้นคุณไอไปบุรีรัมย์ คุณไอก็เขียน กระดาษก็ไม่ปากกาคุณไอเขียนว่า555หมดเลยแล้วก็ส่ง ทีนี้เพื่อนคุณไอก็เอามาคำนวณ เราคำนวณด้วยเครื่องคิดเลขก่อน ค่อยไปกดมือถือถ้ากดมือถือแล้วคนอื่นเขาไลน์มาอย่างเงี้ย เราตกใจไหมหนึ่งเราไม่มีสมาธิ เอาอาจารย์แม่ที่สอนที่ศรีปทุมละกัน อาจารย์แม่ SPU สอนคุณนายว่าใจกว้างใจเย็นอดทนมีน้ำใจ เหมือนกับแม่ แม่คุณนายพูดแค่ไม่กี่ข้อซื่อสัตย์ขยันอดทนกตัญญูมีน้ำใจแม่สอนคุณแม่สาลินีพร้อมสุข ข้อ2คุณแม่ SPU คุณแม่มาด็อกเตอร์มาลินีพรพุกมานตอนนั้นคุณไอไปฝึกงานด้วย ก็ไม่มีสถานที่ฝึกงานใช่ไหมคุณไอก็ไปมันมีมหาลัยเขาพร้อมในการให้เราฝึกงานได้ที่มหาลัยเพราะเผื่อเด็กไปไม่ถึง พอดี อาจารย์เข้ามานิเทศที่ ข้างล่างแต่คุณไนท์นอนจิตเวชอย่างเงี้ยเราต้องคิดละ อย่างคุณหมอบอกว่า ไนท์ ทานยา ให้ครบ กุลสตรี ทำสมองให้เหมือนลิ้นชัก ควบคุมอารมณ์ควบคุมพฤติกรรม แค่ไม่กี่อย่าง ข้อไหนก่อนดีแต่ของคุณไนท์10 ข้อเลย ใจกว้าง เราต้อง แป๊บหนึ่งนะคะ เราต้องใจกว้างข้อ1ใจกว้างใจเย็นอดทนมีน้ำใจเหมือนกับแม่ เราคิดดิ เอาหัวสมองของเรา หัวสมองมีตั้งล้านกว่าเซลล์เราเอาสักเซลล์สิ อย่าท้อแท้ เอาชนะตนเองให้ได้เรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวห้ามเอามาปะปนกัน 8ขยันเหมือนกัน ถ้าหนูขยันตั้งแต่เล็กอ่ะ ไม่มีใครว่าหนูเลย 9ไม่ประมาท 10รักเพื่อนมนุษย์เหมือนรักตัวเราเอง แค่เนี้ย เพื่อนเด็กๆก็จะมีเพื่อนเยอะแยะเลย เช่นครูไนท์มีเพื่อน3คน อาจารย์จรัสศรี ครูติ๊ก ครูลิ แค่เนี้ยสมมุตินะ ครูไนท์เก็บตังค์เลย ต้องซื้อกระเป๋าหรือของขวัญอะไรก็ได้ เขามีลูกชื่อฟ้าใส แม่ วันนี้นายเก็บตังค์ได้500แม่อะแม่คุณให้เสียไปแล้วแม่ก็จะบอกว่า อันเนี้ย เป็นรางวัลของลูกนายนั่นแหละลูกนายเก็บไว้เถอะแม่ไม่เอา เขาเรียกว่าความซื่อสัตย์ ถ้ามีความซื่อสัตย์ เจอบาทหนึ่งเจอ5 บาทเราก็ต้องเอาไปคืนเขา เคยเห็นคนพิการไหมคะที่อยู่ข้างสะพานลอยอ่ะ เขา มันอาจจะไม่มีมิจฉาชีพตอนนั้นมันไม่มีมิจฉาชีพแต่ตอนนี้มีมิจฉาชีพเยอะตำรวจจับทุกวันไม่รู้จับอะไร จับทุกวัน สน.ต้องมีเรื่องทุกวัน โรงพยาบาลคลอดลูกทุกวัน วัดตายทุกวัน อันนี้หมอพิษพูดถูก เพราะว่า เราเกิด ทุกคนเกิด เมื่อก่อน7 ล้านกว่าคนตอนนี้เหลือประมาณ2 คน เป็นอาดามกับอีฟและ อาดามกับอีฟเนี่ยเป็นของ โมสยา จดเขียน โมสยาเนี่ย ของพระเจ้าเนี่ยพอมีพระเยซูคริสต์ ก็อยู่ๆก็มีคนสร้างต้นไม้ มีคนสร้างก้อนเมฆมีคนสร้าง ทุกสิ่งทุกอย่างให้สวยงามกลายเป็นโลกของเรา แต่ณตอนนี้ เราสร้าง เหมือน คุณไอเล่นเกมหรือซิมอะตอนนี้ซิมสี่มันกำลังดังใช่ปะ แล้วหนูเล่นน่ะ บ้านน่ะที่หนูชอบเล่นมีรหัสนู่นนั่นนี่มีเพื่อนในโลกโซเชียล แล้ว แม่คนนั้นยืนแจก เนี่ยสมุดไดอารี่เล่มเนี้ย โทบแม็กกับเลมินิว ถ้ายังทะเลาะกันอยู่อย่างนี้นะคุณไอว่าสาดน้ำแม่งเลยร้อนจัดบ้านมันร้อน ตอนนี้ร้อนอยู่ที่45 องศาจุด5ไม่เป็นสโต๊ปก็ไม่ให้ว่ากันไป แล้วถ้าเกิด เพื่อนขอยืมตังค์ล่ะคุณไอเคยเป็น เพื่อนขอยืมตังค์10,000แต่เรามีแค่200อ่ะ เราก็ไม่มีเขาก็ไม่มีแม่คุณไอแบ่งออกไปให้10,000คุณไอทะเลาะกันทันทีเลยทำไมรู้ปะ คุณไอเป็นคนใจร้อน แต่ ถ้าคุณไอใจร้อน คุณไอก็เอาน้ำมากิน เนี่ยเล่นน้ำหน้าบ้าน แต่ป้าที่แก่ๆไม่เข้าใจในจรรยาบรรณที่เราพูดอะ ป้าที่แก่ๆไม่เข้าใจจรรยาบรรณที่เราพูด ไปกราบคนจน ที่อยู่ข้างถนนนะกราบตีนเขานะ แล้วถามเขาว่า เหมือนคลิปของพี่เฟิร์นพี่อิงอะ เหมือนคลิปที่ดังๆใน TikTok ไปกราบเขานะแล้วถามว่า คุณป้าคะเดินได้ไหมคะ เป็นไตไหมคะจ่ายไป500สิลองใจปั้มดู ลองดู จ่ายเข้าไป500หรือจ่ายไป20 บาทก็ได้ นั่นแหละเขาเรียกว่าทำทาน คุณไหนมาสอนเด็ก ไม่ใช่มาสอนคนแก่ ถ้าอนุบาล3ต้องรู้ ว่าสเปรย์แอลกอฮอล์โดนตาไม่ได้ เดี๋ยวคุณนายจะให้คุณลิบอกแล้วคุณนายก็จะเขียนให้ส่งให้ผู้ปกครอง ครูไนท์มาพูดแค่นี้ ถ้าเราไม่มี10 ข้อ ลองไปพับดูลูกเอากระดาษฉีกกระดาษอะไรก็ได้พับครึ่ง ข้อเสียของเราแล้วก็ข้อดีของเรา นั่นแหละที่เมื่อกี้คุณนายเย็นได้ก็เพราะพี่สาวมาบอกให้ทานยา ถ้าหัวสมองยังอยู่ปอนุบาล1หรือไม่มีเซลล์ในหัวสมองโน่น ไปเลย ซื้อกึ๋นของร้านส้มตำกินไปอันหนึ่งก็ยังดี นะ ครอบครัวคุณไอ้ตั้งแต่พ่อแม่เสียไปเนี่ย แตกแยกระแหงหมดเลย คุณไอ้อยู่คนเดียวเนี่ย คุณไอ้ก็มีความรู้สึกที่แบบว่าอึดอัด การอึดอัดเนี่ย มันก็เหมือนต่อจากคลิปที่แล้ว แต่ที่มาพูดเนี่ยมันเป็นเรื่องครอบครัว ครูไนท์ซื้อขนมจีนป้ามาด่าครูไนท์ก็สวนเนี่ยเด็กรุ่นใหม่ไม่เคยกินขนมจีนน้ำพริกหรอก แต่เด็กรุ่นใหม่เนี่ยเขามีหัวใจแล้วจรรยาบรรณวิชาชีพครู นะ เขาก็อยากกินเป็นเหมือนกัน เขาอยากกินเป็นอยากรู้จังเลยอุ้ยตื่นเต้นอยากรู้จังเลยว่าขนมจีนร้านนี้อร่อยไหม คุณแม่คุณนายไม่เคยสอนให้เสือก แต่อย่าไปทำเขา ตีอย่างเงี้ยจูเนี่ยมันยังบอกว่าเจ็บเลย กฎของการเป็นครูของคุณนายนะ ห้ามตีเด็กแรงๆเดี๋ยวนี้เขาไม่มีกันแล้วว่า เพี้ยอย่างเงี้ยไม่มีให้แดงหรอก แค่ตีตัวเองอย่างนี้ยังเจ็บเลยถ้าไปตีเขาคนอื่นเขาก็เจ็บถ้าต่อยตามาเขียวม่วงไอตาม่วง เขาก็เจ็บไปยุยงเขาเขาก็เจ็บ มวยไทยต่อยกันมันก็ยังเจ็บเลย เวลาคลอดลูกไม่ได้มันก็เหมือนเราขี้ไม่ออก อุจจาระแข็งอีก แสบตูดกิน สมมติกินน้ำพริกเข้าไปหูแสบก้นแล้วเวลา ล้างก้นแสบหู พอดีขี้เผาน้ำมันเปิดประตูไปอีกทีรอคิวยาวเงี้ย เขาจะหาว่าเราว่า อีนี่รับประทานมาจากอะไร กินหมูเนื้อกระทะหรือเปล่า แล้วน้องคุณไหนจาก บุหรี่มวนกลายเป็นบุหรี่ไฟฟ้า มะเร็งในปอดคนรอบข้างนะ ถ้าคุณไหนไม่ออกมาพูด มันก็ทำกันอยู่อย่างเงี้ย ทำไมไอ้ ประโยชน์เดชะอ่ะ ขอพูดหน่อย มันกินเหล้าเมาในวันเกิดคุณไนท์ ทำไมมันเรียกคุณไนท์ว่าลูกคุณไนท์ตกใจเลยว่าไงลูกไนท์ คุณไนท์ต้องไปตอกนางเลิ้งสองเพิ่งเคลียร์ปัญหา ปัญหามีรอบด้านแต่เราหยุดปัญหาได้ก็คือสมองและอารมณ์และจิตใจ อารมณ์สังคมร่างกายสติปัญญาจิตใจ สี่ด้าน ภาคปฐมวัย แค่นี้แหละค่ะขอบคุณค่ะเน้นนะเปรต